รถช่วงนี้ก็จอดข้างบนก่อนนะครับผมนี่ครับจอดประมาณนี้ได้นะครับ เพราะว่าลานจอดรถข้างล่างน้ำจะขึ้นนะครับดึกๆมา นี่ครับผม จอดกันประมาณนี้ครับ มาแพลุงเจี๊ยบบางไทรนะครับวันนี้มาลองกันอีกครั้งนะครับ พอเมื่อกี้น้าแพงข้างโดนแล้วนะครับผมสวาย เราเพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับผม แต้มแรกเรานะครับผมมาแล้วครับสายยูนะครับโอ้ไม่ได้ตัวมานานเลยครับ สายแกงครับสายแกงครับ ตะโกกนะครับผม ยิงคันขนมปังครับ ใส่ได้อยู่ครับ ยิงไปไหนแล้วเนี่ย
ตะโกกเหรอ
มาครับ กินต่อกันเลยนะครับตะโกก ตัวนี้ตัวอ้วนครับผม กำลังจะ ลงคันตะกร้อนะครับผม ผมลงขนมปัง3คันครับตอนนี้ แล้วก็ลูกกุ้ง3คันนะครับผม
มันหนีเราไปแล้วมั้ง
โกครับผมอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวสวยอยู่นะครับ กินคันขนมปังเหมือนเดิมนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม นี่ผมก็พาท่านผู้ชมมาลงแพลุงเจี๊ยบบางไทรแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ก็ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มตรงครับผม ฝนก็ยังตกอยู่ครับตกตั้งแต่ วันนี้ฝนน่าจะตกตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมก็ลงขนมปัง3คันนะครับผมแล้วก็มีลูกกุ้ง2คัน แล้วก็เมื่อกี้ลง ตะกร้อหน้าดินไปอีก1คันนะครับผมน่าจะลงแค่นี้พอครับผมเพราะว่าตอนนี้น้ำแรงครับผมน้ำไหลแรงเลยเป็นน้ำขึ้นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูน้ำอีกทีนะครับผมถ้าน้ำไหลเบาๆเดี๋ยวค่อยทยอยลงเพิ่มอีกนะครับผมวันนี้ก็มา2คนนะครับผมมากับมือสวิงนะครับ นี่นะครับ มือสวิงบอกบรรยากาศดีนะครับ
นอนฟังเสียงฝนบรรยากาศยอด
นอนครับนอน
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
ข้างหน้า ก็มาตามลุ้นไปด้วยกันนะครับผมยาวๆครับคลิปนี้ ตะโกบครับผมอีก1แต้มไซส์สวยเลยครับตัวนี้ เงียบไปนานเลยนะครับ 4:35 น.ครับตอนนี้
อยู่หันใช่ปะ มันน่าจะติดอยู่หันละไหน อยู่หันละอย่ามาตก
ตะโกกนะครับผมโอ้โหยังไม่มาเลยนะครับสวายวันนี้ ดึงอยู่2รอบแล้วนะครับคิดว่าไม่อยู่นะครับดึงครั้งเดียวแล้วก็เงียบไปนะ สายสวยครับผม
ตะกุกว่ะ
กินเลย ตะโกกนะครับผม เงียบมายาวเลยครับ ตอนนี้ ตี 3:50 นาทีนะครับ ผมเพิ่ง เปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่ไปนะครับ เงียบมากครับวันนี้ เอ้า
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
จะกินปลาแล้ว
ต้มมือมันปะล่ะ
ฮะ
ฮะ
เจ้าเหรอกินไม่ได้กินไม่ได้ ครับก็ยังเป็นตะโกกอยู่นะครับผม น้ำไหลแรงมากนะครับตอนนี้น้ำเปลี่ยนอีกแล้วนะครับผม ตี 4:40 นาทีครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงตรงแล้วนะครับผมก็ เรามาลุ้นกัน โค้งสุดท้ายเลยครับโค้งสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมลุ้นกันจนถึงประมาณ 6:20 ครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทยอยเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมแพกันเลยครับผมนี่ครับ เริ่มจากลานตีเบ็ดหน้าแพนะครับ วันนี้ผมมาลงเป็นแพที่ 5นะครับผมแพลุงเจี๊ยบบางไทรนะครับ นี่ครับ ก็ด้านนู้นจะมี หลังคานะครับไว้หลบฝนหลบแดดนะครับผมนี่นั่งฝั่งนู้นได้ครับ ด้านในแพนะครับผมนี่ครับ แพใหญ่นะครับแพลุงเจี๊ยบจะแพใหญ่นะครับผมถือว่าใหญ่เลย นี่ครับ ตีเบ็ดสบายครับผมโล่งๆครับตรงนี้นี่ครับ นี่ครับอุปกรณ์ ด้านในนะครับผมก็มีโต๊ะมีเก้าอี้นอนให้นะครับ นี่ครับ มือสวิงครับวันนี้ไม่ค่อยได้ทำงานหนัก
สบายแล้ว
มี
สบายเลย
กระติกน้ำแข็งให้นะครับผมนี่ อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับเครื่องครัวนะครับผมก็ถือว่ามีครบอยู่ครับนี่ครับ พวกหม้อจานชามแก้วนะครับผมช้อนมีให้นะครับ นี่ครับ ถังน้ำแข็งเล็กมีให้ตรงนี้อีกนะครับผม เตาถ่านก็มีให้นะครับผม เตาแก๊สครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำก็มีฝักบัวให้นะครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ครับ มีซิงค์ล้างจาน ให้ตรงนี้นะครับผม บรรยากาศดีนะครับยามเช้านะครับผม ผักโล่งๆนะครับ ตรงนี้ผักไม่มีแต่น้ำไหลแรงครับผมนี่ครับ น้ำไหลแรงกว่า ตอน ที่ลงแพมาใหม่ๆนะครับ ห้องนอนก็จะอยู่ด้านนี้นะครับผม ด้านหลังแพมีประตูครับประตูปิดล็อกอย่างดีนะครับ นี่ครับผมห้องนอน ก็มีลูกแมวอยู่เยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับห้องนอนก็มีเครื่องนอนให้นี่ครับ ประมาณนี้ครับหน้าต่างรอบห้องเลยนะครับ ยังมีหวังอยู่นะครับ3คันนี้คันขนมปัง ก็เดี๋ยวไปรับชมผลงานกันครับผมผลงานปลารวมวันนี้ ผลงานปลารวม ก็ตะโกก2 4 6ตะโกก7นะครับแล้วก็มีสายยูแต้มหนึ่งนะครับผมนี่ครับ ก็ ไซส์สวยครับไซส์สวยก็มีไซส์เล็กก็มีนะครับตะโกกสู้เต็มที่อีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้ ก็ไม่เจอเลยนะครับสวายวันนี้ นี่ครับประมาณนี้ครับ พอได้ลาบครับคลิปนี้ เอาลอง
นี่นี่นี่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับคลิปหน้าผมจะไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
วันนี้ไม่ต้องทำปลาเยอะแล้ว บ๊ายบาย เย่เย่เย่ อ้าวดีใจหรือเสียใจวะเนี่ย